เรื่องเล่าปริศนา เบอร์โทรจากอนาคต ในคืนหนึ่ง อาร์ม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องพักของเขา หลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งวันจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นแสดงเบอร์ที่ไม่รู้จักขึ้นมาบนหน้าจอ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับ อาร์ม นายต้องรีบออกจากห้องเดี๋ยวนี้ เสียงปลายสายเป็นเสียงของเขาเองแต่มันแหบพร่าเหมือนผ่านการบิดเบือน อาร์มขนลุกซู่เขาพยายามตั้งสติแล้วถามกลับไป นี่ใคร ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงเดิมจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง ฟังฉันนะนายต้องออกไปจากห้องก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนาทีไม่งั้น นายจะไม่มีวันได้ออกไป อาร์มมองนาฬิกามันเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาที เขารู้สึกประหลาดใจกับคำเตือนแต่ก็ไม่สามารถละเลยความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในใจได้ ฉากที่หนึ่ง การตัดสินใจ อาร์มลังเลว่าควรทำตามคำเตือนหรือไม่ เขาพยายามคิดว่าอาจเป็นแค่เรื่องล้อเล่นของใครบางคน แต่ทำไมเสียงถึงเหมือนตัวเขาเอง ฉากที่สอง สิ่งผิดปกติเริ่มเกิดขึ้น ในขณะที่อาร์มนั่งนิ่งกับความคิดไฟในห้องก็เริ่มกระพริบประตูห้องที่ล็อกไว้กลับแง้มออกเองช้าช้าลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงปลายสายดังขึ้นอีกครั้ง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ อาร์มสะดุ้งเฮือกเข้าหันไปมองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที ฉากที่สาม วินาทีสุดท้าย เขาลุกขึ้นทันทีและพยายามเปิดประตูแต่ประตูกลับติดขัดเหมือนถูกล็อกจากด้านนอก ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เงาดำทะมึนปรากฏขึ้นจากมุมห้อง มันเป็นร่างของอาร์มเองแต่มันดูซีดเผือดและเบิกตากว้างราวกับตายไปแล้ว โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันเป็นสายที่มาจากหมายเลขของตัวเขาเอง ฉากจบปริศนาที่ไม่มีคำตอบเสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้น บอกแล้วว่าออกไปก่อน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนายสายไปแล้ว แสงไฟดับลงพร้อมกับเสียงลมหายใจสุดท้ายของอาร์ม วันถัดมา เจ้าของหอพักเคาะประตูห้องของอาร์ม ไม่มีเสียงตอบรับเมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างดูปกติแต่ไม่มีร่องรอยของอาร์มอยู่ที่นั่น เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย โทรศัพท์ของเขาถูกพบตกอยู่บนพื้นพร้อมกับหน้าจอที่เปิดค้างไว้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สายที่ไม่ได้รับจากอาร์ม จบบริบูรณ์